เก็บขยะเก็บไม่สำเร็จนะคะ ไหนลองมาเก็บไอ้นี่ไปให้พ่อซิเก็บให้เป็นระเบียบดิมา ดาวดาวมานี่ ดาว มานี่มานี่นี่มาเก็บนี่เร็วอ้วนพี่พี่ มามานี่มาเก็บที่ตักขยะไปเร็วอ้วน มา มาเก็บนี่มา มานี่มา เก็บเอานี่ เก็บเอา เก็บเอาไปให้พ่อนะไป ให้พ่อเด้อไปเอาไปให้พ่อ เก็บไว้ให้เป็นระเบียบไป ไปไปพ่อนะครับ โอ้จะใส่รถไว้ เออป้าป้ามามาบัดนี้มาเอาอีก หนู เอาเสียไปใส่เอา โอ้ เอาให้พ่อ โอ้ มาอีก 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 มาเร็ว มาเร็วเร็วเก็บขยะไม่เป็นก็เก็บอุปกรณ์ก็ได้มานี่เร็วเร็วมาเก็บอุปกรณ์มาให้พ่อ มานี่มานี่มาเก็บนี่ มานี่มานี่ เก็บมาให้พ่อนะครับ ไป ไปเลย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  ไม่ใช่ บอกเอาไปให้พ่อ ไม่ได้ให้ไปตักขยะลงจากรถ
มามามานี่เรามาที่พี่เดี๋ยวเรามาที่พี่เริ่ม
วันอันนี้อ่ะ มาเร็ว เก็บไป เก็บไป เร็วๆเออ นั่นแหละ เก็บไป เก็บไปพ่อ เก็บไป เก็บไป ไม่ต้องเอาขึ้นบนรถยังวะโอ้ยเคยเก็บขยะไว้บนรถ
โอ้ยเนาะเอาแลกเปลี่ยนกันเอา
เก่งนะเนี่ยทำการบ้านได้ด้วยมามามาเอาอีกมา มามามา มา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  มาเร็วนี่ มาไปพ่ออีกเร็ว เร็ว เก็บไป ให้พ่อ เออ ไปพ่อครับ ไปพ่อครับ ให้พ่อครับ จะให้พ่อทำไม ต้องเก็บไว้บนรถสิจะได้ทำความสะอาดดาวบอก สรุปนะคะช่วยงานบ้านได้ แต่ว่าไม่สามารถเก็บขยะได้นะคะ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ